สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงฟักทองใส่หมูกันนะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปในครกนะเพื่อนๆ กระเทียมด้วยนะเพื่อนๆ พริกแห้งด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะเพื่อนๆ เราใช้กรรไกรตัดให้เป็นท่อนๆนะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่กะปินะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าด้วยนะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก้างของปลาร้าจะทิ่มคอนะเพื่อนๆ เราต้องโขลกให้ละเอียดนะเพื่อนๆ พอโขลกเสร็จเราก็มาหั่นเนื้อหมูนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูสามชั้นนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีส่วนของเนื้อหมูนะเพื่อนๆ เราก็เอามาหั่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระดูกนะเพื่อนๆนะ เราได้หั่นมาแล้วนะ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะเพื่อนๆ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปในกระทะนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะเพื่อนๆนะ ให้เขามีกลิ่นหอมนะ แล้วก็เอาเนื้อหมูใส่ลงไปนะ แล้วเราก็ผัดนะเพื่อนๆนะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะเพื่อนๆ ผัดจนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมแหละเพื่อนๆ พอเขามีกลิ่นหอมดีแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองหั่นชิ้นนะเพื่อนๆ เราก็ใส่ลงไปเลยนะ ตอนที่น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนๆนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีผงอูมามินะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสด้วยเพื่อนๆ วิธีเช็คดูว่าฟักทองของเราสุกแล้วหรือยังนะเพื่อนๆนะ ให้เราใช้ทัพพีนะ ตัดลงไปที่ฟักทองนะ ถ้ามันขาดก็แสดงว่าสุกแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าสุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็คนๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ตักใส่ชามได้เลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ แกงฟักทองใส่หมูของเรา ลองชิมได้เลยนะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะเพื่อนๆ รับรองสูตรนี้อร่อยมาก หอมใบโหระพามากเลยนะเพื่อนๆ อร่อยมากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจทำง่ายอร่อยด้วย ด้วยนะเพื่อนๆ